สวัสดีครับ เมื่อสองวันที่แล้วนะครับ ท่านนายกลุงตู่นะครับ ออกมาแถลงการนะครับ สิบสาม นาทีเกี่ยวกับการเปิดประเทศนะครับ ผมได้ถือโอกาสออกมาทำคลิป React นะครับ ว่ารู้สึกยังไงกับสิ่งที่ท่านนายกลุงตู่นะครับ ออกมาแถลงเกี่ยวกับการเปิดประเทศครั้งนี้นะครับ ส่วนเพื่อนๆนะครับ ถ้าใครมีความรู้สึกยังไงกับการที่ท่านนายกออกมาแถลงนะครับ คอมเมนต์ไว้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปเลยนะครับ สำหรับผมนะครับ อันดับแรกเลย ท่านนายกออกมาตั้งโต๊ะแถลงดูขึงขังนะครับ ผมก็รู้สึกว่าแบบ เอ๊ะ ปกติเนี่ย เวลาเราแถลงอะไรเกี่ยวกับโควิดเนี่ย ก็ไม่เห็นต้องออกมาแถลงเองก็ได้นะครับ อาจจะแถลงผ่านสบค ซึ่งมีการแถลงทุกๆวันอยู่แล้วนะครับ แต่มาคราวเนี้ยผมก็คิดว่าท่านคงอยากจะออกมาใช้พื้นที่นะครับ แล้วก็ปลุกระดมความเชื่อมั่นนะครับ ซึ่งในฐานะท่านเป็นผู้นำเบอร์หนึ่งของประเทศเนี่ย อันเนี้ยก็เป็นความที่เป็นไปได้อะที่ท่านต้องออกมาแถลงเองนะครับ ถึงแม้บางคนอาจจะแบบกันแนะกันแหนว่าแบบจริงๆอยากจะช่วงชิงพื้นที่สื่อเป็นเรื่องของการเมือง ซึ่งตอนนี้อาจจะเป็นเรื่องของในพรรคที่แบบมีการช่วงชิงพื้นที่อำนาจกันหรือเปล่านะครับ แต่ไม่เป็นไร ถัดไปนะครับ ท่านออกมาบอกว่า หนึ่ง พฤศจิกายนนะครับ จะเปิดรับนักท่องเที่ยวจากหลายๆประเทศ โดยเฉพาะลูกค้าที่เป็นลูกค้านักท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับ อาทิเช่น อังกฤษ สิงคโปร์ เยอรมัน จีน สหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งต้องบอกว่าประเทศเหล่านี้นะครับ ไม่ได้ดูเรื่องของการระบาดเลยนะครับ บางประเทศเช่นอังกฤษอเมริกาผมทำคลิปไปแล้วว่ายังมีการระบาดสูงอยู่นะครับ นั่นหมายความว่าคนที่เข้ามาเนี่ย ถึงแม้จะตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ สามวันนะครับ ถึงแม้จะได้รับวัคซีน ก็มีโอกาสที่หลุดรอดเอาเชื้อเดลต้าเข้ามาได้ เพราะอย่างที่บอกครับ คือวัคซีนตอนนี้ไม่ได้ป้องกันการติดเชื้อเดลต้า นักท่องเที่ยวเนี่ยยังไงไม่มีอาการหนักอยู่แล้ว เป็นคนแบบแครี่เอาเชื้อเข้ามา นั่นหมายความว่าการที่จะเปิดนักท่องเที่ยวในกลุ่มประเทศเสี่ยง เราก็จะมีความเสี่ยงสูงที่จะมีหลุดรอดเอานักท่องเที่ยวเข้ามานะครับ ซึ่งปกติประเทศอื่นเนี่ยเขาจะดูเรื่องของอ่า red list ครับ ประเทศที่มีความเสี่ยงเยอะ เช่นช่วงเราเราเคยเป็น red list ของประเทศอังกฤษเนี่ย คือเราระบาดเยอะ ติดเชื้อเยอะ เขาก็ไม่ให้เราเข้านะ แต่ตอนนี้คือแนวทางของเราเนี่ยคือใครเป็นลูกค้ารายใหญ่ในการท่องเที่ยว ใครกระเป๋าหนัก เอามาก่อน ซึ่งถูกไหมถูกนะครับ เพราะว่าเราต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจ เราจะไปเอาลูกค้ากระเป๋าแฟบเข้ามาแล้วไม่จ่ายเงิน มันก็ดูกระไร เราก็ต้องเอาลูกค้ากระเป๋าหนัก ซึ่งมันก็ต้องแลกมาด้วยความเสี่ยง นะครับ ซึ่งถ้าผมเป็นผู้ประกอบการเป็นเจ้าของโรงแรม ผมก็คงอยากได้ลูกค้ากระเป๋าหนัก นะฮะ อันนี้ก็คือ ผมอยู่ตรงกลางแล้วกันนะครับ ว่าความเสี่ยงก็ ดูจะเยอะนะครับ กลุ่มลูกค้าเหล่านี้ นะครับ แต่ว่าถ้าแลกมาด้วยการกระตุ้นเศรษฐกิจ ผมก็ถือว่า ก็ถ้าเราป้องกันตัวเราเองดี เราอาจจะติดนะครับ แต่ว่าเราไม่เจ็บป่วยหนัก เรามีวัคซีนครบแล้ว ผู้ประกอบการด่านหน้า ก็ต้องดูแลลูกตัวเอง ลูกน้อง พนักงานทุกคนให้ดี เพื่อไม่เป็นการติดเชื้อแล้วเอาไปแพร่ถึงบุคคลเสี่ยงที่อยู่ด้านหลัง เช่นผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าพ่อแม่ นะครับ แต่ถัดมานะครับ อันที่ผมคิดว่าไม่เห็นด้วยเลยเนี่ย คือเรื่องของการ เปิดผับเปิดบาร์ให้นั่งดื่มเหล้ากัน หนึ่ง เดือนถัดไป นะครับ คือ หนึ่ง ธันวาคม ซึ่งผมมองว่า อันนี้มันเป็นแหล่งแพร่ระบาดหลายๆ หลายๆเหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผับบาร์เล้า พวกนี้นะครับ คือ จริงๆอยากให้ท่านนายกอ่ะออกนโยบายเกี่ยวกับการ ดูแลเยียวยา แน่นอนเขากระทบ มากๆเลย เพราะว่าเขาไม่ได้เปิดมาเกินครึ่งปีเกือบปีหนึ่งแล้ว แต่ว่า สถานที่เหล่านี้ครับ ถึงแม้ท่านจะห้อยว่าเปิดภายใต้การดูแลของกระทรวงสาธารณสุข แต่ว่าเป็นไปได้ยากครับ เพราะว่าการที่เราเข้ามานั่ง ในผับในดิสโกเทคเนี่ย โอกาสที่เราจะใส่หน้ากาก โอกาสที่เราจะเว้นระยะห่างเนี่ย มันเป็นไปได้ยาก คือผับบาร์นะครับ มันไม่เหมือนร้านอาหาร ร้านอาหารเราไปเพื่อกิน นะครับ แล้วเราก็ระวังตัวอยู่แล้ว เราไม่ได้ดื่มของมึนเมา เพราะฉะนั้นสติเราก็ยังยังอยู่กับการระแวดระวังภัย ระวังตัวเองจากการติดเชื้อนะครับ รีบกินรีบกลับ แต่พอเราไปอยู่ในสถานที่แบบนั้นนะครับ เราสนุกสนานนะครับ เรามีเวลาอยู่กับตรงนั้นเนี่ย แน่นอนไม่ใช่แค่สองชั่วโมง บางทีคือสองทุ่ม สามทุ่ม สี่ทุ่ม ถึงเที่ยงคืนเนี่ย สี่ห้าชั่วโมง ปริมาณการอยู่ ปริมาณการเสี่ยง จำนวนผู้คนนะครับ แน่นอนมีโอกาสที่จะแลกเปลี่ยนเชื้อ แลกเปลี่ยนการหายใจ การไอใส่กันเนี่ยค่อนข้างสูง ผมกำลังมองว่าถ้าเราไม่มี ภูมิคุ้มกันหมู่ ถึงจะมีวัคซีน นะครับ แต่ว่าเรามีโอกาสติดเชื้อ เพราะฉะนั้นเรามีโอกาสที่จะแลกเปลี่ยนเชื้อกันได้ตลอดเวลา อันนี้ข้อนี้ยังไม่ มันไม่เห็นด้วย นะครับ อยากให้เป็นไปได้นะครับ ถ้า สามารถ เปลี่ยนใจท่านนายกได้ ก็อยากให้เลื่อนการเปิดสถานที่ที่มันแบบ มั่วสุมคนปริมาณมากนะครับ เข้าไปอยู่ตรงนั้น เพราะว่ายังไงเสียเนี่ย วันที่หนึ่งธันวานะครับจำนวนการฉีดเนี่ย มันก็ยังไม่เป็นตามเป้า เพราะตามเป้าคือหนึ่งมกรานะคือสิ้นปี คืออันเนี้ยมันเหมือนกับเราเอาเศรษฐกิจนำสุขภาพมากเกินไป นะอันนี้ก็ก็เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ ถ้า ใครมีความเห็นยังไงแลกเปลี่ยนกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆของท่านนะครับ อยู่กับผมนะครับหมอนัทเพราะผมไม่อยากให้ทุกคนป่วยครับ